โอ้ยมืดแท้วะ สวัสดีจ้าพี่น้อง มืดเนาะ มันมันครึ้มบ่ ฝนสิตกมื้อนี้มากินข้าวอยู่ทุ่ง พ่อพักเที่ยง มาเบิ่งเมนูแม่ เราแกงหน่อไม้คาเครียดอยู่
กินมามาก
<laughs> สั่งสั่งน้ำแข็งโอ้ยสั่งอันอิหยังเกาะสั่งขนมบ่ทันได้
สั่งขนมบ่ได้ให้เพิ่นได้เครียด
อึน้องบีค่าคุยอยู่
อันแม่แกงอันนี้ก็กินแล้วนี่จาก
น้ำแข็งจนละลาย เอื้อยละมั่งแต่โอ้ยไอ้ป้าละมั่งแต่ เก็บบักไม้ ก็เลยค่าคุยกันส่วนกันไปเก็บเห็ด เกือบสามชั่วโมงซัวสิคุยกันแล้วคิดฮอด
น้องใส่อันนี้ใส่เห็ดขม
เฮ้ยเครื่องบิน สาธุ
บายแล้วบ่ลูก คุณบอกแม่เพิ่นบายจังกิน
<laughs> บอกวายเนาะก็วายตัว
ให้แม่มา
เออ
เอาแล้ว
กระเพาะปลาก็มีแต่พอข้างหลัง
นี่ไปซื้อเอานี่เดี๋ยวแม่ให้ไปซื้อฝ้อยให้แม่นำ
โพดได้แล้วนี่
อืม
อืม แม่ได้ยินเสียงเครื่องบินวายติล่ะว่าซั่น
อร่อยมาก
กินข้าวอยู่เทิง แต่ว่าเอาแท้วะ
จังเห็ดอันนี้ตอนแรกเพิ่นอยากก้อยหลานเลยว่าก้อยให้กินแล้วมื้อเช้าเนี่ย
บิก้อยถุงหนึ่งเหมือนเลยแซ่บว่าซั่นใส่บักนาวส้มๆ
นางมันก็มีอ่ะมันมี
โอ้ยข่อยเลาะมึงหมดแล้ว
ทางหลังอ่ะ
มื้อนั้นข่อยก็เลาะแล้ว
มันมี
เคลียร์จนหมดเนาะ
มันเขากระซุม ไม่กำนึงพอดี ไม่มาแกงเลย
หน่อไม้สองหน่ออยู่นี่แม่นบ่
อืม
ที่เห็นมื้อนั้น ได้หลายเด้พี่น้องว่ามึงอยู่ในหม้อก็ยังเด้
น่าเหนียว
อยู่ในหม้อก็ยัง แต่เอาเขาไปให้พ่อใหญ่ กลับมา ก็เลยมา หาผ้าขาวกิน แม่เราแกงเสร็จเรียบร้อย น้องบีก็กลับออกมาพอดี มีมีแต่เห็ดขมได้นี่ กับหน่อไม้แกงลงไปแล้วมันมันจะเป็นคล้ายๆเห็ดเผิงพี่น้องเห็ดตับเต่าน่ะ มันจะนิ่มคือกัน บ่มีอันนั้นเนาะ มันมีแต่เห็ดเอ้ยมีแต่อัน
ไอ้แต่เฮ็ดอันนี้ เห็นแนวอื่นบ่มี
ไอ้ ยอดยอดผักอีหยังเกาะ
มันออก มาพักขา
บ่แม่นยอดผักอีหยังอันนึงไหมมันมึนแกง อยู่เฮียนน่ะด่วนไหม เอ้ยยอดผักปัง
ปัง บ่ได้ไปเก็บ
ผักปังไง
ตื่นมาก เฮ็ดของเจ้า
อันนั้นเห็ดเห็ดยูคาขาว
มันมีเห็ดเผิงหวาน มีเห็ดเผิงขม เห็ดเผิงข้าวเจ้า
แต่ว่าเห็ดเผิงอันนั้นโลสองร้อยห้าสิบนึงเด้บ้านเฮาเห็นมาขายสามร้อย
เห็ดเผิงงง เห็ดเผิงน้ำท่ำ
อืม อยู่ในตลาดมื้อเช้า สองร้อยห้าสิบหรือหกสิบนี่ล่ะเขาเจ้าถาม
ร้อยฮ้อนพี่น้อง
เอาเป่า ฮ้อนว่าซั่น น้องไม้ไปโรงเรียนพี่น้อง
กินไว้ฮ้อน
น้องไม้บ่ทันได้ หยุดเด้เพิ่นไปโรงเรียนน้องขายอยู่มื้ออื่นน้องก็สิบ่ได้ไปคุณครูแจ้งลงให้ผู้ปกครองเพิ่นไป อบรมคือหยังนี่ล่ะน้องบีอ่านมึงบ่บ่ทันเข้าใจ วันอังคารที่ยี่สิบหยุดว่าซั่น
ไปอบรม
แม่นเพิ่นไปอบรมไปอิหยังเพิ่น เฉพาะป สี่หรือแม่นหมดโรงเรียนบ่บ่ทันได้แน่ใจ เอาเอาฮ้อนนี่น้ำในกระติกนี่น้ำแข็ง ติกใหญ่นี่
บ่สามารถ แกง
คันได้ขึ้นดังแล้วแสบคอโลดเด้
เอา
ต้องกินทั้งเรามันบ่มี
หน่อยหน่อยพี่
ขึ้นหูดังบ่นั่นคือบ่ปากกันนั่นแต่ว่าเราบ่สมัครไอ้สมัครติ
บ่ให้เรา
กลับบ่
แซ่บ
อืม
เฮ็ดหยังก็แซ่บ
ว่าคือวางสั่นเนาะบาดนี้
เพราะว่ามันเฮ็ด
ขอตะวันนี้
อ๋อเฮ็ดหยังก็แซ่บ
น่ามาก
นึกว่าว่าเฮ็ดหยังก็แซ่บ
มันมาคักขึ้นเห็นอันนี้ล่ะ ได้ แนวอื่นกับบ่เท่าไหร่
โอ้ย อันผู้เจ้าพาปิดปากกินข้าวก็บ่ออก
คือบ่ออกผ้าปิดปาก ลืมข้าว
อืม บ่ตั้งยาม เราเคยใส่จั่งซั้นตลอดเด้ ยามเรานอนเราก็เอาขึ้นเราชินแล้ว โอ้ยร้อนพี่น้อง มากินข้าวอยู่ทุ่ง อ้าหน่วยบักพริก หน่วยบักพริกบักเขือคือเก่า โอ้ยเป็นไง บรรยากาศ เขาเจ้าก็สามเขาเต็มอยู่ฝั่งทางพุ่นเห็นบ่ คันห่มพูนไกลๆสามเขาสูบน้ำออกก็ป้องกัน ผู้ใดห้องแต่วาน แม่เราสับไปแล้วน้ำใหม่อยู่นี่ เจ้าครวยก็อยู่ในครอก เอาหญ้าให้กินอยู่ในคอก ในคอก ห่อนเอาแห้ง ฮ้อนฮ้อนฮ้อน มันบ่มีหม่องลามพี่น้องยามนั้นให้ออกมากินน้ำให้ออกมานอน แต่ว่าน้ำน้ำแกสิอยู่อยู่ในโบกอยู่ในคอกมีอยู่ เอาออกมานอนน้ำ ดูนะโอ้ครึ้มครึ้มฝน ครึ้มฟ้าครึ้มฝนคือกัน ต้นผัก บรรยากาศของเฮาเนาะ มากินข้าวนำกันมื้อนี้พี่น้อง อยู่ทงอยู่ทา แซ่บๆนำกัน ฮ้อนเอาน้องพิมพ์เพิ่นบ่กิน อยากกินขนม เดี๋ยวหน่อยแม่สิพาไปซื้อดอก อยากกินขนม พี่เด็กขนมปังแหมคือบ่กิน บ่กินซะบ่ ขนมปังก็มีนี่ เออ ไม่ได้กินขนมปังอยากกินขนมเปี๊ยะได้นี่ เอาไม่อยากกินขนมเปี๊ยะ อยากกินขนมโปก โอ้ ขัด <laughs> แต่ไปกับพี่น้อง ก็มากินข้าวนำกันอยู่ทงแกงหน่อไม้ใส่เห็ด เห็ดยูคา เห็ดขม ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้น้องบีน้ำพี่น้องคลิปนี้
คือเห็ดขมแต่ว่าบ่ขม
เห็ดขมแต่บ่ขมนะ คลิปนี้แล้วก็คลิปที่ผ่านมาเนาะ สำหรับมื้อนี้น้องบีล่ำลาไปก่อนขอบพระคุณหลายๆพี่น้อง ไปกราบสวัสดีจ้า